พบกับช่องรับกกอกนะคะ
มีของ
นี่ไง
บี เอ็ม ด้วย
นี่ไงของ บี เอ็ม นี่ อันนี้บอกนี่เขาเพิ่นเขียนชื่อมาอยู่
อืมอืม เหรอ
เออ บี เอ็ม กับ
ไหน
แม่เบนนี่
ดูสิ
เออเดี๋ยวจะแกะ น่าจะให้เจ้าแกะได้เจ้าของเจ้าของน่ะ
แกะเลย แกะดูเลย
อืม เจ้าของของไอ้เจ้าของตัวเองน่ะ
อืม
อืม บี เอ็ม อันไหนเนาะเดี๋ยวดูของน้องก่อนโอ้อันนี้ของ บี เอ็ม สีดำ
ปอ
พอดีใช่ไหมเบนพอดี
เออ พอดีเบียมโตแล้วค่ะสามสามปีแล้ว
เออ
โอ้
นี่ บี เอ็ม
หมูเด้งสีดำนะอ่ะตัวใหญ่เราดิ
ล้มนะนี่นะเจ้าเอ็กซ์แอล
ถ้าถ้าเบอร์ ถ้าเบอร์ L ใส่ไม่ได้นะ
เอ็กซ์ แอล
เออ พี่สาว อ่า โอ้โห
ถ้ามันจะไม่ได้นี่บักใหญ่เลย
เอ็กซ์ แอล โอเค โอ้โห
อืม
โอ้หมูเด้งนี้ใส่แว่นมาด้วยนะ
หมูเด้ง
อื
หมูเด้งมาอ่ะนั่งลงอันนี้ก็
ม อ่า วันใหม่มาแล้ว
นั่งลง อ่ะนั่งลงก่อน
หมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้ง
อ่า
เออ
อันนี้น้องพลอยฝากอันแอดเวนไปเดอร์นี่
พลอยกับแม่
พลอยกับแม่
เออพลอยกับแม่
โน มีพลอยกับแม่ด้วย
พลอยกับแม่สีอะไร
นี่พลอยสีนี้
อ๋อ ให้ดูเลย
พลอยสีนี้
ให้ดูเลย อ๋อ ของแม่พี
ไม่ใช่ของแม่พี่เหรอตัวเอ็มเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
เออแม่พี่นั่นละกับน้องพลอยกับแม่
และและอีกตัวหนึ่งอ่ะให้ดูเลย
มีเดสีสีน้ำเงินอีกตัว
อืม
นี่ไง อุ้ยทำไมมันใหญ่แท้ปะ
โอ้ เบอร์ L เบอร์ L กับเบอร์ M
อ๋อ
โอเค
อันนี้น้องของแม่
โอ้โห
ของแม่
หมูเด้งหมูเด้ง เออ น่ารักมาก
เออใจเย็นๆ
ครับอันไหนล่ะ
เออของน้องวันใหม่ของน้องวันใหม่นี่เด
อ่ะอ่ะมาโชว์ มาโชว์
เออนั่งอยู่เฉย
นี่วันใหม่ตัวนี
โอ้
ของน้องวันให้ม่น่ะเอออันนี้ถุงของสาฟานอันนี้
อือหือ
อ้าวชมพูอันนี้ของน้องไอวันใหม่นี่
ๆโอ้ วัน
โอ้โห
ชมพู
ใหม่ของชม
รสแท
วิ่ง้เลยนะคะ นี
นี่เข้ากับ
่
ถูกใจแล้ว
เสื้อเพื่อนเลยเนาะนี่
โอ
น่าใช่
้
เอาไหม
อันนี้นี่นี่นี่
เอาไหม สวย
หมูเด้ง
อ่ะอ่ะใส่เลย
หมูเด้งหมูเด้ง
ค่ะ
สวย ภาพก็พอดีเลยแล้ว
อืม
ภาพก็พอดีแล้วหมูเด้งวันใหม่
เอออันนี้ของสาปาน
ของสาวปานนะคะ
ใส่ไปกรุงเทพไหม
โอ
นี
โอ้
่
อย่ามายุ่งเลย
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งข้างหลังก็คำว่าหมูเด้ง
หมูเด้ง
นี่พ่อนิ่มนะเหลืองอลามมาแล้ว
นี่ ใช่
โอ้
สวย นี่
เหลืองมาเลยเออ่คือคือคือ
นี
อ่าของน้องวันใหม่
คนเลือกให้ก็เหมาะ
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่
ได้เนาะ
เออ
อ๋อยเนาะพี่อ๋อยเนาะ
ขอบ
ใช่พี่อ๋อย
ขอบคุณพี่อ๋อยค่ะ
เออนั่นแหละ
อันนี้ของไอ้ บีเอ็มกับเบนนี่เด้อ
เบน โอเค
อันนี้เบนเอาไปให้น้องพลอยก็ได้เด้อนี่ฝากไว้
ใส่ไปให้น้องพลอยเลย
อืม
อ่าเรียบร้อย
แล้วนะคะ
โอเค
อ่ะส่วนนี้กาแฟถ้าใครอยากกินก็กินนี่
โอ้กาแฟอะไร
เออพี่เย็นคำพาส่งมาให้พ่อนิ่มนี่กาแฟเย็นเขย่า
โอ้กาแฟเย็นเขยาว
original
ใส่น้ำร้อนได้ไหม
อืม
น้ำ
ได้
หรือว่าน้ำเย็น
เย็นน้ำร้อนได้หมด
อ๋อมันกาแฟ
อ๋อ
เออ
บ้านเรานะใช่ไหม
จากพี่คำพาใช่ไหม
โอ
เออ
ขอบ้คุณค่ะนะขอบคุณนะคะนี่แล้วก็ขอบคุณพี่สาวคนสวยของเรานะ
อืม หอมด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
คะพี่อ๋อยนะคะก็
ใช่
เอ่อ
ของชายใหญ่ก็เป็นสีอะไรสีม่วงสีไอ้
อืม
น้ำทะเลวันนั้นนะแล้วก็สีแดงน้องอันเอาสีแดง
อืมอืม เออหมูเด้งหมูเด้งนะคะนะพี่อ๋อยนะคะจัดหมูเด้งนะคะ
นี่ใครจะกินก็กิน
จ้า
มาให้เราที่กกอกนะคะวันนี้
มาได้ถึงนี่เลย
ใช่
ได้กันทุกคนอืม
เอาเด้ง
ใช่
เด้งดึงเด้งดึงมาเด้งนะ
เด้งดึงเด้ง
อย่ามา
เด้งหน่อย
ดึง
ยุ่ง
อย่ามายุ่ง
อืม
อย่ามายุ่งบอกชายบอกว่าอย่ามายุ่งบอกโอ้ถ้าเกิดเขาจะถามโน่น
อย่ามายุ่ง
เออ
ถามนี่ก็ไม่ได้อย่ามายุ่งเลย
ก็ ขอบคุณมากนะขอบคุณพี่สาวคนสวยนะ
อย่ามายุ่งดูจะเชื่อพ่อนิ่มเลยนะอันนี้ก็อย่ามายุ่งทุกคนเลยบอก
เอออย่ามายุ่งเด้ง
ทุกคนทุกคนเพราะว่าเขาสแกนออกมาแบบนี้
เออเขาบอกว่าอย่ามายุ่งเนาะ
เออ
แต่แม่พิมพ์มัน อันนี้แหละไม่อยากให้กวนคนเดียว
อืม
ใช่
อืม
เขาชอบใส่นั่น
กำลังดังก็จะไปไปดูปะ
ฮะไปดูที่ไหนอ่ะ
ไปดูบ่วะเขาบอกว่าอยู่ที่นี่ก็มีนะ
ชลบุรี แต่มาคนละตัว
ไม่หมูเด้งอันนี้ก็มีอยู่ในศรีเกตเหรอ
ฮะ
เออมาคนละตัว
คนละตัว
สวนสัตว์ที่ศรีสะเกษนี่นะใช่
อ๋อ
มันไม่แคะอยู่ศรีสะเกษนะ
ไม่เป็นไรขอให้มันเด้ง
น้องของมันเด้งเหรอโว้ยอยากไปดูต้นฉบับเลยเนาะ
เด้ง
ต้นฉบับอยู่ชลบุรีเนี่ยนะสวนสัตว์
เออขึ้นรถทัวร์ไปเลย
อ๋อ แล้วทัวร์ไปเลยอืม
เออถ้าอยากดู
แนวนั้นละ
ไปดูต้นฉบับ
อ่ะ เนาะ
อืม
หมูเด้งหมูเด้งนะคะก็ ขอบคุณพี่พี่สาวคนสวยนะก็อีกครั้งนะคะก็
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่อ๋อยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะโอ้
นี่ นะคะ
ยิ้มแล้ว
มอบนะมอบแต่นะเอ่อของนะให้กับพวกเรานะคะก็ส่งมาให้กับพวกเรา
เนาะ ทั้งส่งมาให้ถึงที่เลย
นะ
อืมพาเราไปเที่ยวไปอะไร
พาเที่ยวด้วยนะก็ให้ของที่ระลึกด้วยนะคะ
นี่ วันใหม่กับน้าปานวชานนะคะ
อยากก็อยากให้น้องๆนะคะได้ใส่ด้วยนะอืม
น้าปานด้วยนะคะนี่
ใช่ค่ะ
น้องน้อง
คือหมวกนะเบนแท้ของเขาไปใส่นะ
เคยเขียน
หึคนละลาย
คนละลายคนละ
บอก
อืมคนละลายคนละยี่ห้อ
คนละยี่ห้อ
ไม่เป็นไรฮะเฮ้ยยังคิดอยู่น่าจะเอามาสักสามอันเลยเนาะ
โอ้เดี๋ยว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 พี่อ๋อยมาชวนไปเที่ยวอีก
โอ้ เอาเป็นโหลนั่นแล้วมานะ
แมน อะไรนะ
เอาเป็นโหล
อ่ะเป็นโหลเลย
เอาไม่ไม่เพื่อนบอกว่าถ้าสามใบเนี่ยจะได้ราคาสูง
อ๋อ
ก็ก็เลยบอกว่า
ว่าแล้ว
กำลังเดินไปหาแม่ออฟไง
เอาไปเดี๋ยวหากินข้าว
ประมาณนี้โอเค
ไปไปกินข้าวโอเค
ใช่
ไปนะคะ
นี่นะคะรับกันเรียบร้อยนะคะรับกันทั่วหน้าแล
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้แม่โพยอ่าบีเอ็ม
้ว
บีมแล้วก็พลอย
อันนี้
ไวมากเลยเนาะรถสองคัน ได้ที่เลี้ยงควายเพิ่มอีกแล้ว นะครับเพื่อนบ้านนะครับตรงข้ามบ้านไร่ภูหลวงวันนี้เกี่ยวข้าวนะครับมีรถเกี่ยว ลงมาเกี่ยวด้วยกันสองคัน